ปันปันควงแฟนหนุ่มไบรท์อนันต์ไปงานแต่งสวยหล่อเหมาะสมแถมหวานมาก ยิ่งคบกันก็ยิ่งหวานสำหรับสาวสวยอย่างปันปันสุทัตตาหลังจากที่เปิดตัวแฟนหนุ่มนักธุรกิจไบรท์อนันต์ภูติกชกรที่อายุห่างกันถึง สิบสี่ ปีไปแล้ว แต่เรียกว่านานๆจะเห็นภาพคู่แบบเต็มๆสักทีแบบนี้กับโมเมนต์ล่าสุดที่ปันปันโพสต์รูปคู่กับแฟนหนุ่มลงอินสตาแกรมเมื่อปันปันแต่งตัวสวยไปงานแต่งเพื่อนแล้วก็ควงแฟนไปด้วย เรียกว่าสวยหล่อเหมาะสมกันมากๆ ปันปันในชุดเพื่อนเจ้าสาวก็สวยมากส่วนแฟนหนุ่มก็สูงยาวเข่าดีควงแขนกันแล้วดีงามและหวานกันมากๆด้วยกับรูปคู่ที่ถ่ายคู่กันที่ทั้งควงแขนทั้งมองตากันควงคู่กันมาดูงานแต่งแบบนี้ก็เลยมีแต่เพื่อนๆพี่ๆเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าน่ารักแล้วก็อยากให้ปันปันลงรูปคู่กับแฟนบ่อยๆอีกด้วยขอขอบคุณภาพปันปันสุทัตตาไบรท์อนันต์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ